สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดวันนี้ ติดตามในส่วนของสถานการณ์อากาศหนาวเย็นนะครับ ต้องยอมรับว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโดยเฉพาะช่วงกลางปีแรกของ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเป็นช่วงที่อยู่ในปรากฏการณ์ลานีญานะครับหรือว่าลานีญาเอฟเฟกก็คือเป็นปรากฏการณ์ที่ อุณหภูมิหนาวยาวนานที่สุด ในรอบหลายปีนะครับนอกจากจะหนาวมากที่สุดแล้วยังถือว่า หนาวยาวมากที่สุดนะครับในรอบหลายปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ลานีญาจะส่งผลต่อเนื่องนะครับต้องเตรียมรับมือในส่วนของช่วงหน้าร้อนนะครับปีนี้หน้าร้อนอาจจะสั้นนะครับ ฤดูหนาวจะถึงประมาณกลางกุมภาพันธ์จากนั้นจะเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วก็ คาดว่าปีนี้ฝนจะมาเร็วนะครับลักษณะสภาวะลานีญาส่งผลทำให้มีฝนตกต่อเนื่องนะครับแล้วก็มาเร็วทีนี้สิ่งที่จะนำเสนอวันนี้ก็คือตอนแรกนะครับหลายๆสำนักก็คาดการณ์ว่าในช่วง ต้นเดือนมกราคมนะครับถึงปลายเดือนเนี่ยจะเป็นช่วงสุดท้ายของฤดูหนาวแต่เมื่อเช็คข้อมูลอัปเดตโมเดลล่าสุดนะครับ พบว่าอากาศยังคงมีโอกาสที่จะหนาวต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูนะครับสิบวันข้างหน้านี้ ซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจนะว่าปีนี้หนาวเนี่ยหนาวต่อเนื่องยาวนะครับ หลังจากที่ในช่วงวัน ที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นี้นะครับอากาศหนาวสุดแล้วเนี่ย ตอนแรกนึกว่าจะหมดแต่ว่าพบว่ามีโอกาสที่จะหนาวต่อได้อีกนะครับถ้าดูในส่วนของข้อมูลอากาศ ต่ำสุดในช่วงเช้าวัน ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานะครับดูหลายที่นะครับจะเห็นว่ามีอุณหภูมิต่ำสุดในหลายพื้นที่ โซนทางด้านอีสานเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสอง องศาเซลเซียสพื้นที่ราบนะครับเช่นเดียวกับโซนทางด้าน ภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือตอนบนแล้วก็บริเวณยอดภูเนี่ยต่ำกว่า สิบ องศาเซลเซียสนะครับเพราะฉะนั้นถือว่า หนาวเนี่ยยาวเลยนะครับอยู่กับเรามายาวเลยแล้วก็เมื่อดูในส่วนของภาพรวมอุณหภูมิเฉลี่ยตั้งแต่ช่วง สิบสามถึงสิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยภาพรวมอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดนะครับอยู่ที่ สิบสอง องศาเซลเซียสแล้วก็จะมีโซนทางด้านภาคเหนือตอนบนนะครับ สิบ องศาเซลเซียสนะครับ ก็ยังคงส่งผลทำให้อากาศน่าจะหนาวต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นเรื่องราวของปรากฏการณ์ลานีญานะครับที่จะส่งผลทำให้อากาศหนาวแล้วก็เมื่อมาเช็คข้อมูลโมเดลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ ก็จะเห็นว่าในช่วงวันอาทิตย์ที่สองเนี่ย ก็คือเปิดมาในช่วงวันเสาร์ดูนะครับวันเสาร์ที่หนึ่งเนี่ย โซนทางด้านภาคเหนือยังอุณหภูมิต่ำอยู่นะครับ สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียสอีสานนี่เย็นสบายนะครับเย็นสบาย สิบเจ็ดถึงสิบแปด แต่พอช่วงวันอาทิตย์นะครับช่วงเช้าวันอาทิตย์นะครับที่สอง โซนทางด้านภาคเหนือนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนนี่อุณหภูมิลดลงต่ำอีกนะครับแถวแม่สายเชียงรายนะครับชายแดนไทยเมียนมาเนี่ยอยู่ที่สิบสององศาเซลเซียสนะครับแล้วก็แถวเชียงใหม่ สิบสอง สิบสาม องศาเซลเซียสเช่นเดียวกับทางด้านแม่ฮ่องสอน สิบสาม สิบสี่ ส่วนอีสานจะอยู่ที่ สิบห้า สิบหก องศาเซลเซียสอีสานตอนบนนะครับตอนกลางตอนล่างประมาณ สิบแปด องศาเซลเซียส ตะวันออก สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับถือว่ายาวนานนะครับในส่วนของอากาศหนาว พอไปดูช่วงวัน จันทร์ที่สามนะครับช่วงเช้าของวันจันทร์ที่สามเนี่ยอุณหภูมิยังลดลงอีกนะครับ ยังลดลงต่ำอยู่นะครับยังอุณหภูมิยังต่ำอยู่นี่คือ ช่วงเช้าของวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่สาม ทางด้านโซนภาคเหนือโดยเฉพาะโซนภาคเหนือตอนบนนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ องศาเซลเซียสยังหนาวต่อเนื่องนะครับ สิบสาม สิบสี่ องศาเซลเซียสบริเวณพื้นที่ราบนะครับ ส่วนโซนอีสานเนี่ยอุณหภูมิจะสูงขึ้นมานิดนึงนะ สิบหก สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับอีสานตอนบน ยังหนาวต่อเนื่องนะครับนี่นะครับในส่วนของ ลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่พัดเอาความหนาวเย็นจากประเทศจีนยังไม่หยุดนะครับยังมีโอกาสที่จะแผ่ลงมาเรื่อยๆนะครับส่งผลทำให้หนาวยังยาวต่อนะครับ ไปดูช่วงวัน อังคารที่สี่นะครับนี่นะครับลมหนาวแผ่ลงมามากขึ้นนะครับวันอังคารที่สี่ ช่วงประมาณเช้าตรู่นี้นะครับทางด้านตอนบนอุณหภูมิก็ ยังเย็นอยู่นะครับ สิบหก สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สิบสี่ องศาก็มีนะครับบนพื้นที่ราบนะครับส่วนยอดภูต่ำกว่า สิบ องศาเซลเซียสอีสานตอนบนอยู่ที่ สิบหก สิบเจ็ด องศานะครับตอนกลางและก็ตอนล่าง สิบแปด สิบเก้า องศากรุงเทพมหานครและปริมณฑลอยู่ที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ องศาภาคเหนือตอนล่างกลางตอนบน ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ นี่คือในช่วงวันอังคารที่สี่จะเห็นว่า ลม ทางด้านตอนบนนะครับเริ่มมีกำลังแรงขึ้นมาหนึ่งนะครับนั่นหมายความว่ามวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาตรงนี้ประมาณวันอังคารที่สี่นะครับ พอไปดูช่วงวันพุธนะครับวันพุธที่ห้า มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มมีกำลังแรงโซนทางด้านภาคใต้และอ่าวไทยในขณะเดียวกันลมที่พัดปกคลุมในส่วนของอีสานก็เริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือที่จะทำให้อากาศหนาวลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นวันพุธที่ห้า กุมภาพันธ์นะครับวันพุธที่ห้า ก็จะเห็น จังหวัดเลย สิบสี่ องศาอุดรธานี สิบสี่ องศาอีสานตอนบนอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ องศาเซลเซียส ตอนกลาง สิบห้า สิบหก องศาเซลเซียสตอนล่าง สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ในขณะที่ภาคเหนือตอนบน สิบสี่ สิบห้า องศาเซลเซียสเหนือตอนล่างกลางตอนบนอยู่ที่ สิบเจ็ด สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเย็นสบาย ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสตะวันออก ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ นี่คือในช่วงวันพุธที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับจะเห็นว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยยังคงมีลมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับที่แผ่ลงมา ส่งผลทำให้อากาศหนาวเย็นยังอยู่ต่อนะครับจนถึงประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ไปดูช่วงวันที่วันพุธนะครับวันพุธที่ห้า วันพฤหัสบดีที่หกนะครับช่วงเช้าของวันพฤหัสบดีที่หก นี่นะครับอีสานยังคงหนาวนะครับลมตะวันออกเฉียงเหนือก็พัดเอาความหนาวลงมานะครับ วันพฤหัสบดีที่ หก กุมภาพันธ์นะครับ จังหวัดอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมยังอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียส แล้วก็ขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมหาสารคามอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียส นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบล สิบหกถึงสิบเจ็ด นะครับ อีสานนี่รับหนาวกันยาวๆเลยนะครับเชียงรายประมาณ สิบห้า องศาแม่ฮ่องสอน สิบสี่ถึงสิบห้า องศานะครับ ลำพูนลำปางเชียงใหม่ สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียส แล้วก็ตอนกลางอีสานเหนือตอนล่างกลางตอนบนอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ทางด้าน ภาคตะวันออก ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสเช่นกันนะครับนี่คือในช่วงวันพฤหัสบดีที่หกกุมภาพันธ์นะครับส่วนภาคใต้ยังมีโอกาสเกิดฝนตกได้ต่อนะครับ ถ้าตอนบนอากาศหนาวแสดงว่าตอนล่างเนี่ย ยังคงมีฝนตกต่อนะครับ ถือว่าวันปีนี้อากาศมีความแปรปรวนสูงนะครับหนาวก็หนาวสุดๆเพราะฉะนั้นก็เตรียมรับมือในช่วงพายุฤดูร้อนนะครับในช่วงหน้าร้อนก็มีโอกาสที่จะร้อนสุดๆนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเจอพายุฤดูร้อนได้เยอะนะครับ พอช่วงวันศุกร์ที่เจ็ดนะครับอุณหภูมิจะเริ่มอุ่นขึ้นนะครับแต่ว่าตอนบนของอีสานนะครับยังคงหนาวอยู่นะครับ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียสพื้นที่ราบนะครับ แล้วก็แถวขอนแก่นอีสานตอนกลาง สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียสอีสานตอนใต้ สิบแปดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ ฝั่งตะวันตก แถวแม่ฮ่องสอนประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส เชียงใหม่เชียงรายนี่ สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียสนะครับเหนือตอนล่างกลางตอนบน สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาภาคกลาง สิบแปดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ ในขณะที่โซนตะวันออกประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส นี่คือในช่วงวันศุกร์ที่เจ็ดนะครับวันศุกร์ที่เจ็ด กุมภาพันธ์ พอไปดูวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ สี่นะครับขออภัยนะวันเสาร์ที่แปดกุมภาพันธ์ อุณหภูมิจะเริ่มอุ่นขึ้นนะครับแต่ว่าก็ยังคงมีอากาศเย็นสบายอยู่โซนทางด้านอีสานนะครับ สิบแปดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส แล้วก็ทางด้านภาคเหนือก็เช่นเดียวกันนะครับ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ตะวันออกอยู่ที่ ยี่สิบ องศานะครับเหนือตอนล่างกลางตอนบน สิบแปดถึงสิบเก้า องศากรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งภาคกลาง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ นี่คือในช่วงวันเสาร์ที่ แปด นะครับ แล้วก็พอวันอาทิตย์ ที่ เก้า นะครับอุณหภูมิก็ยังคงหนาวเย็นสบายนะครับโซนอีสานกับภาคเหนือนะครับ แต่ว่าก็เริ่มเห็นสัญญาณลม ที่มีแนวโน้มอาจจะเริ่มเข้าสู่เปลี่ยนจากฤดูหนาวเป็นฤดูร้อนนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมยังหนาวต่อเนื่องได้นะครับโดยเฉพาะรอบต่อไปก็คือวันที่ สี่ ที่ ห้า นะครับ ถือว่ารับลมหนาวกันยาวๆนะครับปีนี้นะครับเป็นปรากฏการณ์ลานีญานะครับเป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมวันนี้ขอบคุณข้อมูลจาก กรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ